เราฝึกลมหายใจนะครับ ดังนั้นอันนี้คือแนวทางที่พระอาจารย์ได้คิดแล้วก็มองว่าที่นี่แหละเราจะยึดหลักอานาปานสติ พระอาจารย์ก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรนะครับพัฒนาหลักสูตรของสำนักปฏิบัติธรรมวัดสารอดนะครับ โดยตามคำสอนพระเจ้านะครับ โดยพระอาจารย์เนี่ยได้เปิดทำการสอนมาเนี่ย4 ปีด้วยกันตั้งแต่ปี 2514 นะครับถึง 2518 นะครับ 4 ปี แล้วก็ขึ้นปีที่ 5 คือปี 2569 ที่พระอาจารย์เริ่มนะครับ ตั้งแต่ปีแรกเป็นต้นมาพระอาจารย์พระครูสังฆกิติโลกนะครับ พระอาจารย์ดรคือตัดสินใจที่จะดำเนินจัดทำหลักสูตรนะครับอานาปานสติทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ของสำนักปฏิบัติธรรมวัดสารอดของเรานะครับ ก็คือต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่อานาปานสติเพื่อสันติสุขของ โลกอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งจากวิสัยทัศน์ตรงนี้นะครับ พระอาจารย์เองก็ได้ทำสำนักปฏิบัติธรรมวัดสารอดเนี่ยโดยดำเนินจะทำหลักสูตรทั้งออนไลน์และ onsite เพื่อที่จะให้เข้าถึงผู้คนเนี่ยได้ทั่วโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยผ่านระบบออนไลน์ต่างๆนะครับ จากแนวคิดดังกล่าวนะครับ พระอาจารย์นะครับ พระครูสังฆกิติโลกพระดรก็ตัดสินใจที่จะดำเนินการเปิดหลักสูตรอานาปานสติออนไลน์นะครับ ในรุ่นที่1นะครับรุ่นที่1ที่ผ่านมานะครับโดยพระอาจารย์ได้ทุ่มแรงกายแรงใจโดยพระอาจารย์ได้สอนด้วยตัวเองทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งตลอดเวลา 7 เดือนด้วยกันนะครับ พระอาจารย์นะครับทุ่มเทและในหลักการเรียนการสอนพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์เนื่องจากพระอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิชาการนะครับ พระอาจารย์เป็นอาจารย์สอนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยนะครับ พระอาจารย์ก็เป็นนักวิชาการเมื่อสอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ฝึกให้นักเรียนในห้องเรียนเนี่ยเขียนนะครับเขียนบทความวิชาการการสรุปมาเสร็จแล้วก็ให้นะครับให้ลูกศิษย์นะครับให้ลูกศิษย์เนี่ย จัดเสวนาภาวนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอานาปานสติกันเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือการเรียนการสอนที่พระอาจารย์อยากให้ได้เกิดองค์ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาเรียนกันนะครับวันนี้ถือว่าทุกท่านเนี่ยได้โอกาสที่ดีนะครับได้ความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับและถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทุกท่านเนี่ยเลือกให้กับตัวท่านเองในการที่จะได้สิ่งดีดำเนินชีวิตตัวเองในตลอดเวลาใน 1 เดือนนี้ของเดือนมกราคม 2569 นะครับ ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนพระอาจารย์นะครับ ก็จะมีการปูพื้นฐานนะครับปูพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของอานาปานสตินะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ตกผลึกในเรื่องของการที่จะนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับ ในรูปแบบต่างๆซึ่งพระอาจารย์ก็จะมีการออกแบบดีไซน์หลักสูตรต่างๆเนี่ยครับให้เหมาะกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ปีนี้พระอาจารย์จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวพระอาจารย์จะชี้แจงให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับ จากการที่นะครับพระอาจารย์ได้นะครับได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรนะครับออนไลน์รุ่นที่1นะครับก็ได้รับความอะไรตอบรับแล้วก็ได้อะไร ได้ความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ พระอาจารย์ก็เกิดแรงบันดาลใจก็เลยบอกว่านั้นแล้วเอาละเราจะมุ่งมั่นแล้วพระอาจารย์ก็เลยมองว่าเราจะเปิดหลักสูตรอานาปานสติออนไลน์รุ่นที่ 2 ต่อนะครับ ซึ่งก็มีการปรับเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ ให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้เวลามันสั้นลงไม่ถึงขนาด 7 เดือนนะครับ ก็จะทำให้เราจะได้มีนักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนในสำนักปฏิบัติธรรมสารอดเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะมีการชี้แจงข้อคำถามต่างๆ และข้อสงสัยต่างๆ ที่ทุกท่านเกิดอยากถามนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเวทีในการที่จะเปิดให้ซักถามพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะตอบทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะได้เจอกันได้พูดคุยกันนะครับ ในส่วนของเราในหน้าที่นักปฏิบัติอานาปานสติด้วยกันนะครับ เรามาร่วมกันในการที่จะเก็บระยะทรัพย์ให้กับตัวเราเองนะครับ ซึ่งถือว่านะครับทรัพย์ที่มันสามารถติดตัวเราไปได้นะครับ แล้วทุกท่านก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่มีคุณมูลค่ามีคุณค่าตัวเราเองอย่างมากครับ นะครับ ซึ่งเวลาที่ผ่านมาในตลอดเวลา 7 เดือนนะครับ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ในส่วนนี้เล่าให้ฟังว่าทุกท่านนะครับ ทุกท่านก็เป็นการกรองคน เป็นการกรองในการที่เรามีบุญขนาดไหน ทุกท่านก็ท้าทายความสามารถตัวเองในการที่จะมองว่าใน 1 เดือนของท่านหรือแค่ 1 เดือนนะครับ ของพวกผมเนี่ยทั้งหมด 7 เดือนนะ 7 เดือนก็ท้าทายนะท้าทายความสามารถตัวเองว่าเราจะอยู่ได้ไหม สุดท้ายก็พวกผมทุกท่านก็ผ่านมาด้วยดีนะครับ ก็ได้เรียนมาครบ 7 เดือนด้วยกันนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวเราเองที่สามารถที่จะได้ฝึกตัวเอง ได้พัฒนาตัวเองในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นสงบมากขึ้น เพราะท้ายอานาปานสติเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่กับลมหายใจของตัวเราเอง เราเกิดมาก็ด้วยลมหายใจนะครับ แล้วก็เราสิ้นสุดของชีวิตเราก็ด้วยลมหายใจ ดังนั้นเราจะมีการกำหนดรู้ได้อย่างไรว่าลมหายใจเราอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรบ้าง พระอาจารย์ก็จะมาสอนเราในการกำหนดอานาปานสติทั้ง 16 ขั้นในการที่จะได้เรียนรู้กัน ซึ่งทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับ ได้เห็นในส่วนของนะครับกำหนดการไปทิ้งการเรียนนะครับ ไปทิ้งการเรียนทั้ง 26 ครั้งด้วยกัน 26 ครั้งด้วยกัน เราก็เห็นว่าพระอาจารย์เนี่ยได้บอกโดยชัดเจนว่าในเรื่องของการเรียนนะครับ มีเนื้อหาการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง และพระอาจารย์ก็ได้ ให้ความเมตตาให้ได้เห็นว่าในแต่ละเนื้อหาเนี่ยพระอาจารย์ได้เอามาจากพระไตรปิฎกส่วนไหนนะครับ ได้อ้างอิงในฐานะนักวิชาการที่จะให้เรารู้นะครับ ให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พระอาจารย์เอามาคือสิ่งที่เอามาจากคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จากพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งทั้งหมด 26 ครั้งนะครับ 26 ครั้งเนี่ยก็มีกฎเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะบอก แต่เบื้องต้นเห็นคร่าวๆ ในประกาศเรื่องของ ในเรื่องของปฏิทินการศึกษาของพวกเรานะครับว่าเราต้องผ่านเกณฑ์ 80% นะครับ 80% ถึงจะได้เกียรติบัตรนะครับแต่ว่าเกียรติบัตรก็คือสิ่งที่อะไรคือสิ่งปลายทางมากกว่าแต่สิ่งที่เราได้คือสิ่งที่ประโยชน์ที่เราได้ความรู้และฝึกปฏิบัตินะครับเราได้ทั้งปริยัติแล้วก็ปฏิบัติตามไปนะครับแล้วก็ปฏิเวทก็ตามตัวเรามาด้วยนะครับนั้น 80% จาก 26 ครั้งเนี่ยนักเรียนทุกท่านนะครับหรือผู้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยจะหยุดได้ประมาณได้5ครั้งเท่านั้นเองนะครับเนาะแต่5ครั้งเนี่ย ก็ไม่เหตุจำเป็นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็แค่1ชั่วโมงเองนะครับใน1วันนะครับแล้วก็เป็นเวลาที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะว่างแล้วในช่วงผมเนี่ย6โมงถึง2ทุ่มนะครับก็อาจจะวุ่นวายกันหน่อยนึงพระอาจารย์ก็เลยมองว่าเป็นอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างก็เลยมีการปรับให้เหมาะสมนะครับต่อการเรียนการสอนนะครับซึ่งพระอาจารย์ มีความทุ่มเทมากหลายๆครั้งพระอาจารย์ต้องไปกิจนิมนต์ต่างๆพระอาจารย์ก็ทุ่มเทบางทีบางครั้งพระอาจารย์เนี่ยต้องสอนในรถพระอาจารย์ก็มีความเมตตานะครับมีความเมตตาและตั้งใจในการที่จะให้ความรู้พวกเราเป็นอย่างมากนะครับซึ่งพระอาจารย์นอกจากว่าสอนหนังสือนะครับแล้วก็มีกิจนิมนต์ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการวัดก็มีหลายเรื่องที่พระอาจารย์ได้ทำนะครับแต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนในการที่จะลดละนะครับความพยายามตรงนั้นแต่พระตั้งใจในการที่จะเผยแพร่ธรรมนะครับโดยผ่านหลักการอานาปานสติให้มากที่สุดนะครับ เราก็ใกล้ถึงเวลานะครับใกล้ถึงเวลานะครับก็อีกสัก5นาทีนะครับเราก็จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับสกุลพิธีเปิดนะครับครับ พระ หลวงพี่คมสันครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ ประธานรุ่นที่1ของผมมาหรือยังเองผมไม่แน่ใจเพราะว่าจะมีกำหนดการก่อนที่จะพิธีเปิดเนี่ยจะกล่าวต้อนรับนะครับนักเรียนรุ่นอานาปานสติออนไลน์รุ่น2อยู่ครับ ครับหลวงพี่คมสันครับประสานงานผมนิดนึงนะครับเราจะได้ถ้าถึง2ทุ่มผมจะได้ดำเนินการในการเข้าพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดประการปฐมนิเทศนะครับ ปฐมนิเทศเปิดใจนะครับเปิดใจ ผู้ใฝ่เสพอานาปานสติ ภาวนานะครับภาคปริยัตินะครับภาคปริยัติซึ่งภาคปริยัติแต่พระอาจารย์ก็ มีปฏิบัติให้เราด้วยเช่นเดียวกันครับระหว่างที่ก่อนจะเริ่มเรียนนะครับแล้วก็พระอาจารย์ก็ให้พวกเราทุกท่านไปฝึกนะครับฝึกด้วยตัวเองเก็บบุญกุศลตัวเองนะครับแล้วก็ปฏิเวทก็จะตามมาของแต่ละท่านนะซึ่งจะแตกต่างกันดังนั้นถ้าทุกท่านได้เรียนรู้แล้วเนี่ยได้รู้ในหลักวิชาการแล้วว่าอานาปานสติเนี่ยมันมีความเป็นไปมาอย่างไรนะครับ แล้วก็มีหลักเกณฑ์หลักการอย่างไรบ้างแล้วก็หลักที่พระอาจารย์มาสอนเนี่ยเป็นหลักที่เป็นหลักวิชาการที่เอามาจากพระไตรปิฎกนะครับที่พระอาจารย์ ได้เขียนให้เราเห็นในปฏิทินการศึกษาในแต่ละหัวข้อในแต่ละวันโดยชัดเจนนะครับว่าพระอาจารย์อ้างอิงจากจุดไหนมานะครับระหว่างที่พระอาจารย์ได้สอนในแต่ละวันเนี่ยครับพระอาจารย์ก็จะให้โอกาสในการที่เราได้พูดคุยซักถามกันนะครับซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตานะครับแล้วก็ใจดีพวกเรามากนะครับในทุกจุดนะครับพระอาจารย์เอื้อในทุกอย่างที่จะฝึกให้ลูกศิษย์เนี่ย มีความนะครับมีความรู้นะมีความรู้ในภาคปฏิบัตินะครับภาคทฤษฎีนะครับและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้พร่ำสอนพวกเรามานะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจนะครับของพระอาจารย์อย่างมากๆเลยครับ ไม่แน่ใจหลวงพี่คมสันครับว่าในส่วนของประธานรุ่นหนึ่งท่านมาหรือยังไม่แน่ใจเพราะว่าไม่แน่ใจว่าท่านไม่สบาย สะดวกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ นะครับเดี๋ยวเราอีกสัก3นาทีนะครับ <coughs> อีกสัก3นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มเข้าสู่พิธีเปิดนะครับพิธีเปิด นะครับ ปฐมนิเทศนะครับเปิดใจผู้ใฝ่เสพอานาปานสติภาวนานะครับภาคปริยัติแบบออนไลน์รุ่นที่2นะครับรุ่นที่2นะครับถือว่าวันนี้นะครับวันนี้ มีผู้เข้าร่วม